Get hello, my dad. I didn't know I walked home again. I didn't know I didn't know. That's what's going on. Crashing a deal, presumed element of surprise. Am I the only one getting a feeling of fucking deja vu? I hear you. We're gonna have to lose sense here for Keller. I know you're here. Too bad. This is the moment when I ought to say, hoorah! So, against my better judgment. Hold up. Contact top of the temple, you see him. Like, what the fuck are you? Oh, you know me. Hey, bro. Hey, you, bro. Oh, my Hey, bro, I wanna hit you, bitch. I wanna shot เชอในบ้าวเชื่อเขาให้นะครับสฟิร์นเจ้ารถงามมีสุดโอเคไปต่อได้โอ้ยที่เบตเราอยูเท่ที่เบตเย้ใครรู้บ้างมีคนกำลังมาลบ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 มนลบฝั่งนู้นแล้วลองลบฝั่งนี้ ะเขา <siz> คาซีนด้วยโอเคมาสองคนเอาตัวขวาไปถ้าเกิดมันเดินไปแนวตรงอะมันจะมองไม่เห็นขนาดนั้นเลยเหรอวะโอเคไปต่อได้ชุดมันจะเนียนขนาดเลยเหรอ Breach and clear on your go. Breach and clear on your go. Oh. Oh. No telling how dense that temple is. Stay frosty. Oh, oh, oh. It's Fuck. We need to take out as many as possible in a single shot. Check if any have their frags exposed. ลากเอ็กซอยาให้มันยิงระเบิดได้นะครับตัวน่ายิงสุดนะครับเสียงมันจะได้ยินไหไม่น่าเนาะไปไนละเ

Heads up enemy, you A WMD fanatic is doing This one will keep the pilot busy for a while, but we need to step on it. Well. Let's have a look. What that deadline. <laughs> You've got a two-man sniper team up the tower at one o'clock. Bag them individually when they're apart. Gotta be fast about it. มันเคลื่อนอยู่นะครับสไนเปอร์โอ้ลมห้าอันนี้เออผมดูลมไปแล้วลมมันจะมีเกตขีดขีดอยู่นะครับผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันเหมือนกันผมดูมันจะไปทางไหนกันโอเคอันตัวนี้น่าจะโอเคกว่านะครับนฮะลมมันจะเนี้ยแม่เนี้ยไอ้หัว มื่อกี้มันบอกมีทหารขึ้นามาบน,นตึกเหรอหรือว่าอะไรนี่เหรออ้าวผมยิงผิดแน่เลยผมว่านะผมว่าผมต้องยิงผิดแน่ๆโอ้ What the fuck ไดอาร์ดมึงไปไหนไอ้เย็นนี่เพ่นก่อนเลยมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับไม่โดนมึงเป็นเพื่อนที่ดีมากไดอาร์ขอบขอบคุณขอบคุณสุดๆ t แทงกิ้วทีชาม มันกินรู้สึกมันจะมีตัวขึญญ้นในบนอาคารมันก็เลยให้เรายิงให้เรายิงแบบตอนอะไรทุกอย่างผมไม่ได้ฟังเมื่อกี้ผมกำลังเมาอยู่โอ้ยโลงบันไดก็ลงใช้เฮ้ยยามียาให้ฉันด้วยอันนี้ Shots f i r e Take cover Oh! เทมเบอร์วอลเทมเบอร์วอลอยู่ไหนวะเทมเบอร์วอลไอซับเทมเบอร์วอลอยู่ไหนนี่เปล่าวะไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะต้นไม้ไอ้เหี้ยกูมองมั่วหมดละนู่นเหรอ What the fuck is this เฮ้ยหลบกูดิเทมเบอร์วอลกำแพงวัดโอเคกูเจอมึงแล้ว ออกมาซีมึงเอ้าต่ำไปนะครับเดี๋ยวอืมเขาอะไรไปโอ้โหกระสุนจอกกระโหลกแน่ๆสถานที่โบว์เฮ้ยกูไม่รู้เลยนะ

เอนนะครับเขาบอกให้เอนเกสดับเว่าอให้เอนเกสนะครับเขาพูดขึ้นมาเลยเราต้อกเอนเกก่อนเี่ยิปตอิิทงโกสตรทเรนดคอร์เนอร์มีคนอยู่หน้าครับเคเดี๋ยวให้ให้กูฆ่าเอง Okay, they we vehicle don't be seen looks like it's going past let it go enemy <laughs> forward <laughs> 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 ผ่านไปยังอ่ะผ่านไปแล้วนี่โอ้ยเหี้ยหญ้ามึงสวัสดไปน่ากลัวมาก ไปแล้วเฮ้ยนายอะไรเป็นแรงของนายเนี่ยโอเคลุูเคียร์เลสโกแค่นี้ให้กูมายิงตัวเนี้ยวั tango dismounted. We'll Till he's in the gunner's blind spot and we'll get him. Now we're fucked. A little help, Cole. <coughs> nah, yeah. Big, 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 Oh, man, ไม่โดนไอสัตว์จะปิกปิกปิกอยู่ตรงไหนอ่ะปิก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 เหี้ยอ๋ออยู่นู่นเจอแล้วอะไรอ่ะหมดแล้วกูจะไปรู้ไหมนี่โถ่เอ้ยมองยากครับ เดี๋ยวมีมุกตีระคังแน่เลยตีระคังเอาเสียงกบแล้วยิ่งทิ้งครับขึ้นไปข้างบนโอเคไม่เชียวไม้เชียวยาวไปยาวไปโอ้โห หวานเลยครับคนกลามเราใส่ชุดพังไม่ใช่เหรอชุดไปไหนแล้วน่ะนี่ครับคือมูฮัมหมัดอะไรสักอย่างนะครับนี่ตั้งแต่สคอดของเราสคอตเครดิตอะไร คอปเตอร์มันลงมาจอดแล้วสควอตเครดิตนั่นเองก็คือไอ้ไอ้เชียปนค้าวุดน,นะครับ <t> เห็นมาล้น้องไหมอ่ะอะไรวะไม่เห็นมาแล้น้องใครอ่ะแมดด็อกแมดด็อกยังไม่ตายนะครับ ใช่แมดด็อกเหกเกเเรอบูกันแล้วครับบูกันแล้วมิสไซล์โดนเราแล้วครับโอ้โหเฟลหน้าไม่เลยผมต้องยิงหอให้ล่วงนะครับ <c oughs>

ล่วงมาแล้วครับแมดด็อกทำไงขับพอแทนบอกแล้วมึงขับพอแทน จบนะครับโอเคสบายบื้มากทะลุว่าเมือ,อไนอก็ยังไม่ตายนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปในมิชชั่นสุดท้ายนะครับโอเคครับสวัสดีครับ